สวัสดีครับท่านผู้ชมเรื่องราวนี้ครับเรียกได้ว่าทำเอาเขินกันเลยทีเดียวครับสำหรับภาพนักรบโบราณของชาวเขมรที่มีการเผยแพร่และมีการแชร์ไปทั่วโซเชียลของทางเขมรกันอย่างมากเลยครับในภาพที่มีการแชร์นะครับก็มาจากเพจที่มีชื่อว่า D Page Cambodia Studio ก็จะเป็นชุดนักรบโบราณของเขมรครับสุดเท่เลยทีเดียวครับมีภาพนักรบทหารผู้ชายกล้ามโตที่สวมใส่ชุดเกราะมีลวดลายลักษณะลายกนกแบบของไทยเรานะครับอยู่ตรงกลางครับพร้อมกับโล่และทรงผมที่มีการมัดจุกมาพร้อมกับลวดลายอักขระบนตัวส่วนผู้หญิงครับก็จะมีการใส่ชุดเกราะที่จัดเต็มไปด้วยลายกนกเหมือนกันครับและภาพอีกหนึ่งเซตครับก็จะเป็นลักษณะของชาวบ้านที่ออกรบการแต่งกายครับดูเผินๆแล้วนึกว่ามาจากหนังบางระจันเลยทีเดียวครับแต่ก็มีอีกหนึ่งจุดครับที่เรียกได้ว่าโป๊ะหนักเลยทีเดียวครับในภาพเซตนี้ครับกลับกลายเป็นว่ามีทหารชาวบ้านผู้ชายครับแต่การแต่งกายครับกลับเอาผ้าคาดหน้าอกแบบผู้หญิงมาคาดเฉยเลยครับและนี่ก็ยิ่งทำให้ชาวเน็ตงงหนักมากเลยทีเดียวครับสำหรับการแต่งกายของชาวเขมรในรูปนี้แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้เลยนะครับก็คือจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาครับเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าเขมรนั้นตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาติอื่นมาโดยตลอดครับรวมไปถึงการตกอยู่ภายใต้การปกครองของไทยเราด้วยนะครับซึ่งหลักฐานก็มีมากมายจากการบันทึกต่างๆจากรูปถ่ายไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของต่างประเทศโดยเฉพาะฝรั่งเศสครับก็มีไว้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับซึ่งเรื่องราวนี้ครับก็ทำให้ชาวเน็ตนั้นงงหนักมากเลยทีเดียวครับว่าในสมัยก่อนนั้นชาวเขมรเขาไปรบกับใครมาถึงได้มีชุดทหารที่อลังการแบบนี้ครับเรื่องราวนี้ครับจากล่าสุดในตอนนี้เลยนะครับก็ไม่สามารถเข้าไปยังเพจต้นทางนี้ได้แล้วครับเรียกได้ว่าบล็อกชาวเน็ตไทยเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับไม่รอช้าครับแอดก็มีความคิดเห็นรวมไปถึงข้อมูลที่เรียกได้ว่าทำเอาชาวเขมรนั้นหน้าชาไปเลยทีเดียวครับได้นำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยครับเราไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยดีกว่าครับคอมเมนต์แรกครับก็ได้เข้ามาถามว่าแล้วเขมรเขาไปรบกับใครมาคอมเมนต์ถัดไปครับเขาก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลครับว่าเขมรก็มารบกับเราไงแต่ไม่เคยชนะเราเลยในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด สมัยอังกอร์รบแพ้สยามหนีไปตั้งเมืองใหม่ที่จตุมุขแต่ก็เป็นทาสสยามในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ทาสกับแข็งข้อและสยามก็ไปรบอีกครั้งจนทำให้พวกเขานั้นหนีไปตั้งเมืองใหม่ที่ละแวกและก็เป็นเช่นนี้อีกหลายครั้งจนในท้ายที่สุดมาขอให้ยวนช่วยแต่ยวนก็รบแพ้ไทยในปี หนึ่งพันแปดร้อยหก ทีนี้เลยตกเป็นทั้งทาสสยามทั้งทาสยวนมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ตกเป็นทาสฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ก็ตกเป็นทาสญี่ปุ่นและก็กลับไปเป็นทาสฝรั่งเศสอีกรอบในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสาม สุดท้ายฝรั่งเศสก็ปล่อยทาสเพราะอนุสัญญาเจนีวา มาต่อที่คอมเมนต์ถัดไปครับก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าโลกความจริงมันช่างโหดร้ายพร้อมกับโพสต์รูปภาพและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในสมัยก่อนนะครับกับการแต่งกายของชาวเขมรครับมาที่มุมมองถัดไปครับก็ได้กล่าวว่าชุดที่ผู้ชายใส่คล้ายๆชุดทหารจากเรื่องพระนเรศวรเหมือนยันเสื้อเกราะและสัญลักษณ์การใส่โจงมาที่เม้นถัดไปครับก็ได้กล่าวว่าเขารบกับใครแพ้ยับเยินมีแต่จะมาปล้นตอนเขาอ่อนแอเม้นถัดไปครับได้กล่าวว่าเป็นเมืองขึ้นของนานาประเทศตั้งกี่ร้อยปีเอาอะไรไปออกรบเม้นถัดไปครับได้กล่าวว่าเก่งขนาดนี้น่าจะรักษาเอกราชของประเทศตัวเองไว้ได้ไม่ใช่กลายเป็นสมบัติผลัดกันชมของไทยเวียดนามฝรั่งเศสโดยเฉพาะไทยตกอยู่ภายใต้มากว่าสี่ร้อยปีมาต่อกันที่อีกหนึ่งมุมมองครับเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าอาณาจักรเขมรอันยิ่งใหญ่ทำไมไม่เคยมีประวัติศาสตร์หรือพงศาวดารมาก่อนว่าออกรบตอนไหนออกรบกับใครมาที่เมนถัดไปครับนักรบเขมรที่ยิ่งใหญ่โดนอยุธยาตีแตกแทบสิ้นแผ่นดินแถมมาถึงในยุคสยามก็โดนตีแตกอีกยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินเมนถัดไปครับได้กล่าวว่าครั้งแรกเขารบกับขอมตั้งตนเป็นเขมรครั้งที่สองเขาก็รบกับพวกเดียวกันเองส่วนครั้งนี้ถ้าจะมาลบกับไทยรอบนี้น่าจะสูญพันธุ์มาต่อที่มุมมองถัดไปครับเขาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับรูปที่มีทหารโบราณชาวบ้านของเขมรนะครับได้ใส่ชุดที่มีผ้ารัดหน้าอกแบบผู้หญิงนะครับโดยเขาครับได้คอมเมนต์ไว้ว่าทำไมผู้ชายถึงใส่ตะเบงมางล่ะเนี่ยแหละผลของการจินตนาการจนไม่รู้ถึงที่มาที่ไปเคมมั่วไปหมดมาต่อที่เม้นถัดไปครับก็ได้กล่าวว่าสมัยก่อนขนาดไทยขอกำลังมาช่วยรบยังไม่มาเลยแต่พอไทยเพลี่ยงพล้ำดันยกกำลังมาตีไทยซะงั้นแต่ก็แพ้กลับไปอยู่ดีมาที่คอมเมนต์ท่านถัดไปครับได้กล่าวว่าพวกเขาเอาแต่รบกันเองล้างเผ่าพันธุ์กันเองจนแยกเป็นสี่ฝ่ายบ้านเมืองพวกเขาก็เลยไม่พัฒนาไม่เคยมีเอกราชเป็นได้แค่ทาสและนี่คือสาเหตุที่อิจฉาเมืองไทยเพราะไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครมีเอกราชมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาที่เมนถัดไปครับได้กล่าวว่านิยายกับนิทานทั้งนั้นเอาไว้หลอกเขมรด้วยกันเองมาต่อที่มุมมองถัดไปครับก็ได้กล่าวว่าอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าประวัติศาสตร์ที่เขาเรียนนั้นเขาเคยรบกับใครบ้างแล้วชนะใครบ้างในตำราเรียนเมนถัดไปครับได้กล่าวว่าคือประวัติศาสตร์มันมีอยู่ยุคหนึ่งที่เฟื่องฟูและมีการสร้างปราสาทหินจำนวนมากหลายที่ก่อนที่จะเกิดยุคทวารวดีสุโขทัยอโยธยาซึ่งเขมรก็น่าจะเหมารวมปราสาทหินทั้งหมดนี่ว่าเป็นของเขมรคือผู้ที่มาก่อนทุกยุคและนี่ก็คือสิ่งที่คนเขมรคิดและกำลังเป็นจากคอมเมนต์นี้ครับก็มีพี่ๆชาวเน็ตได้ออกมาให้ข้อมูลกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับจากคอมเมนต์ครับก็ได้กล่าวว่ายุคทวารวดีเกิดก่อนยุคอังกอร์ด้วยนะครับและความคิดเห็นถัดไปครับก็ได้กล่าวว่า ดูจากลำดับปราสาทที่สร้างก็รู้แล้วครับ เริ่มจากภาคกลางตอนบนขยายตัวออกไปรอบข้าง ไม่ได้มาจากนครวัดของเขมร เมนถัดไปครับก็ได้กล่าวว่าการใช้หินเป็นศิลปะของอินเดียฝ่ายใต้ ที่เมื่อมีศาสนาพราหมณ์มารุ่งเรืองในเกาะอินโดนีเซียก็ได้สร้างไว้ แล้วพระบาทชัยวรมันที่สองทรงประทับใจเมื่อครั้งเป็นเชลยอยู่ที่ชวา เมื่อกลับมายังดินแดนกัมพูชาก็ได้ให้พราหมณ์ที่ทรงเคารพหาช่างออกแบบและสร้างอาคารหินตามอย่างบ้าง และมาปิดท้ายกันอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับ เขาก็ได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เขมรเป็นประเทศสลาสยามตั้งกว่า สี่ร้อย ปี และเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเกือบอีกร้อยปี พอได้เอกราชก็รบกันเองอีกอยู่หลายปี สุดท้ายจะกลายเป็นเมืองขึ้นไกลๆของเวียดนาม แต่ก็ไม่ยอมเลยไปซิโรราบประเทศจีน เนี่ยแหละช่างน่าเวทนาจริงๆ และทั้งหมดนี่นะครับก็คือข้อมูลและความคิดเห็นของพี่ๆชาวเน็ตไทยนะครับ ที่ก็ได้เข้ามาโต้แย้งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นรวมถึงแสดงถึงหลักฐานต่างๆนะครับ อย่างที่แอดได้กล่าวไว้ข้างต้นครับ ว่าหลักฐานต่างๆครับได้ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นทั้งในไทยทั้งในต่างประเทศครับ แต่ก็ไม่รู้มาไงครับจู่ๆก็มีนักรบเขมรโบราณครับออกมาปรากฏทั่วโซเชียลเขมรเลยครับ แล้วก็ต้องบอกว่าช่างดูคล้ายกับบางระจันเหลือเกินครับสำหรับรูปภาพเซตนี้ของเขา และในท้ายที่สุดครับก็บล็อกประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเพจนี้ไม่สามารถเข้าไปดูได้แล้วครับเอาละครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารอัปเดตที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆได้รับชมรับฟังกันครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ